ครับผมขุนไกรครับ วันนี้ เราจะมาสอนลงทะเบียน รับเงินเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนของรัฐบาลนะครับ ผมเห็นหลายคน ก็ ลงไม่เป็นนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องใช้มือถือได้นะครับนอกจากคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นมือถือได้ ใช้ อินเทอร์เน็ตมือถือที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับมี Wi-Fi นะครับ เริ่มกันเลยนะครับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนแก่ลูกจ้าง หรือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ลงทะเบียนได้แต่วันที่ 28 มีนาคม เป็นต้นไปนะครับ นี่เขาบอกคุณสมบัติหลักฐานวิธีรับเงินท่าน search ใน Google นะครับเข้ามาที่เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ เราดูคุณสมบัติหลักฐานและวิธีรับเงินวิธีรับเงินมี2วิธีนะครับพร้อมเพย์กับโอนเข้าบัญชีนะครับผมแนะนำให้โอนเข้าบัญชีนะครับจะสะดวกครับ เพราะทุกคนจะมีนะครับแล้วก็เปิดหน้ากดหน้าลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับด้านบน นะครับ กดหน้าลงทะเบียนไปแล้วก็อ่านรายละเอียดข้อตกลงนะครับ หน้าแรกเราก็ติ๊กถูกไปครับตกลงยอมรับเงื่อนไขนะครับ จะเอาเงินเขาต้องยอมรับเงื่อนไขเขาก่อนนะครับ กดยืนยันไปนะครับ ปึ๊บเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนท่านก็กรอกชื่อไม่ต้องใช้คำนำหน้านามนะครับชื่อแล้วก็นามสกุล นี้ก็ สุภานีนะครับ ท่านนี้ก็ วานให้ผมช่วยกรอกให้นะครับ วันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนนะครับ ก็1 มกราคม 2นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ครับ เมื่อกรอกวันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วต่อไปเลขประชาชนครับ 31601 31601 00137 206 เลขหลังบัตรครับ ไม่ต้องพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับใช้ภาษาอังกฤษเดียวก็ มันจะปรับเองครับ ME 1แต่ละบัตรไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้องดูหลังบัตรท่าน4 5 ME 1 1 2 4 6 8 1 1 4 5นะครับด้านหลังบัตรแต่ละใบจะมีเลขไม่เหมือนกันท่านดู นะครับจะมีเลขอยู่ชุดหนึ่งนะครับกลางบัตรเลยครับ รายได้ต่อเดือน ครับรับนะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ของท่านนะครับอันนี้จำเป็นมากครับเพราะว่าเขาจะส่ง รหัส OTP นะครับ เข้ามาในเวลาเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเขาจะเช็คว่านี่ใช่ เบอร์มือถือของท่านหรือเปล่า นะครับ เป็นการระบบการยืนยันตัวตนถ้าไม่มีเบอร์มือถือของท่านนะครับ เขาบอกให้ใช้มือถือคนใกล้ชิดนะครับข้างล่างเห็นไหมครับ นะครับแต่ถ้ามีมือถือของท่านก็ไม่ต้อง กรอกที่เดียวนะครับ อีเมลเขาบอกถ้ามีไม่มีก็ไม่ต้อง LINE ID ถ้ามี ไม่มีก็ไม่ต้องนะครับอันนี้เพื่อนก็ไม่ต้องไปกรอกหรอกครับ รับเงินผ่านบัญชีธนาคารหรือผ่านพร้อมเพย์นะครับ อันนี้รายนี้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารติ๊กนี่ครับแล้วก็เป็นเลือกธนาคาร ออมสินครับอันนี้ เลขบัญชี 0516 7107 7107 3461 461บ้านเลขที่ตาม บัตรประชาชนเลยครับ ง่ายๆนะครับ344หมู่6ถนน พหลโยธิน รหัสไปรษณีย์ 15000 รหัสไปรษณีย์นี้จำเป็นนะครับเพราะว่าจะไปกำหนดตำบลอำเภอจังหวัดเราต้องรู้รหัสไปรษณีย์ นะครับต้องรู้แล้วเราก็กำหนดตำบล จะเลยสอนปุ๊บ อำเภอจังหวัดจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านไหมถ้าเอาที่อยู่เดียวกันนะครับจะได้ง่ายกดถูกไปอย่างเดียว จะขึ้นมาเลยครับที่อยู่ที่เรากรอกไป นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ปุ๊บจะเรื่องข้อมูลอาชีพขึ้นมานะครับอาชีพ รับจ้าง เลี้ยงเด็ก ครับ20 ปี นะครับ อันนี้ต้องใส่ด้วยนะครับเดือนเนี่ยถ้าไม่ใส่เนี่ยระบบมันไม่ทำงานเลย ท่านต้องใส่1 เดือน2 เดือน3 เดือนต้องใส่ด้วย จำเป็นนะครับถ้าไม่ได้ถูกเรื่องจ้างก็รายได้ ลดลงนะครับเพราะว่า นายจ้าง รับจ้างเลี้ยงเด็ก หรือว่า ค้าขายนะครับ ถ้าเกิดรับจ้างเด็กเดี๋ยวต้องบอกมีนายจ้างไม่มีนายจ้างนะครับ ครับ แล้วเขาจะให้เลือกอาชีพนะครับ เลือกอาชีพให้ตรง นี่รับจ้างทั่วไปนี่ ดูแลเด็กเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็น รับจ้าง ทั่วไป ดูแลเด็ก ครับ ครับพอติ๊กถูกพอติ๊กแล้ว ดำเนินการต่อมันก็จะมาเข้าหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะกดรหัสนะครับ แคปชั่านะครับ ท่านต้องติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับถ้าไม่ติ๊กถูกมันจะไม่ ทำงาน เสร็จแล้วก็กดรหัส 7นะครับ EX 232 กดลงทะเบียน ปูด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 ครับ ระบบกำลังทำงาน ถ้าแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ท่านต้องลงทะเบียนใหม่ นะครับท่านต้องเรียนทะเบียนใหม่ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ท่านต้องใส่ ไอ้นี่ใหม่กดขอเลขมากดตรงนี้ นี่ไหมครับ ใส่เลขนี้ใหม่
X R H G X 5.
X R H G X 5 X R H G X 5แล้วก็กดลงทะเบียนใหม่กดเนี้ย เอาใหม่นะ M P M P X R K 4ลงทะเบียน รอสักครู่ ช่วงไหนที่เขาลงทะเบียนกันเยอะมันก็จะเป็นแบบนี้ ลองอีกทีครับ
M E R D 3 5.
M E R D 35 M E R D 35ลงทะเบียน อ้าว ถ้าขึ้น OTP แบบนี้แปลว่า สำเร็จ นะครับ OTP ก็ต้องดูเลขที่เขาส่งเข้ามาในโทรศัพท์ นะครับ เลขที่ส่งมาเปิดในดูในโทรศัพท์ นะครับ ก็จะเป็น678 678 588 เรากดยืนยันเขาส่งเลขมาในเบอร์โทรศัพท์ที่เราแจ้งเขาไปเมื่อกี้นี้ 678588 กดยืนยันพูดถูกต้อง อย่างนี้มีเครื่องหมายถูกแบบนี้ถือว่าลงทะเบียนสำเร็จครับ นะครับบางท่านยังไม่มาถึงขั้นตอนนี้นึกว่าตัวเองลงทะเบียนสำเร็จก็จะไม่ได้เงินนะครับจะมีปัญหา ช่วยกันดูครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากน้อยช่วยกดติดตามให้ผมด้วยครับเกิดมีปัญหาอะไรจะได้ผมจะได้มาแก้ไขให้ท่านครับ ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ